มีคำถามสุดท้ายแล้วกันให้นะฮะคุณเรืองฤทธิ์ถามว่า odini เนี่ยซื้อได้กี่บลจ.แล้วครับตอนนี้
ซื้อได้เกือบครบทุกบลจ.แล้วนะครับถ้าเกิดว่านับเป็นmarket cap ของ mutual fund เมืองไทยเนี่ยก็น่าจะ
ครับ
80-90% แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่านับเฉพาะกองชั้นนำจริงๆที่เรา
อืม
allocate ทำ asset allocation เนี่ยก็ครบหมดแล้ว
ครับ อืม
นะครับหรืออย่างใน odini Black เนี่ยยกตัวอย่างที่ผมบอกว่าจะมี สงครามเย็นระหว่างจีนกับอเมริกาหรือจะแข่งกันยังไงเนี่ย
ครับ
ยังไงซะ ประเทศที่เน้นเรื่องเทค แล้วก็ที่จะทำให้โลกโตขึ้นโตขึ้นก็คือ2ประเทศเนี้ย
ครับ
เราก็จะมีสัดส่วน2ประเทศนี้อยู่พอสมควร
อืม
อย่างจีนเนี่ยมีอยู่ประมาณ 30% เลย
ครับ
แล้วก็อเมริกาบวกพวก Health Tech บวกพวก Cloud Computing มีประมาณ 20%
ครับ
นะแล้วก็มีอีกเกือบ 20% อยู่ในเวียดนาม
อืม
เวียดนามก็เหมือนเป็นจีนย่อมๆนะแล้วก็มีตัวเลขการลงทุนทางตรงหรือ
ครับ
FDI เนี่ยเยอะที่สุดในอาเซียน
อืม
นะก็ทุกคนเข้าใจอยู่แล้วเวียดนามคือเป็น growth driver อันใหม่
อ่า
นะครับแล้วก็มีไทยสัก 10%
อืม
รอเรื่องท่องเที่ยวนี่แหละรอเรื่องเมื่อสักครู่ <laughs> เรากลับมานะครับแล้วก็อื่นๆก็มีพัก
เรากลับมา นะ
เพื่อรอไว้ ซื้อ
ในจังหวะ
หุ้นเหล่านี้ในจังหวะที่เหมาะสม
อืม
แต่ระยะยาวเราก็ไม่ได้กะจะถือ cash หรือไม่ได้กะจะถือไอตัวพันธบัตรเลย เพราะตอนนี้ดอกเบี้ยมันน้อยมาก
ครับ อืม
และแถมดอกเบี้ยมีแนวโน้มจะขึ้นอีกเพราะฉะนั้นการถือพันธบัตรมันเสียเปรียบ
อืมโดยเฉพาะธนบัตรที่เป็นระยะยาวด้วย
เพราะกองพันธบัตร ระยะยาวเนี่ยถ้าดอกเบี้ยขึ้นจริง
อืม ครับ
นะครับไอ มูลค่าของกองทุนพันธบัตรระยะยาวมันจะลดลง
อืม
เพราะมันคือค่าเสียโอกาสที่แทนที่เราจะไป fix rate ตอนนี้เรารอดอกเบี้ยขึ้นแล้วเราไปซื้อดีกว่า
ครับ อืม
อธิบายสั้นๆประมาณนี้